มาพี่น้องมา มากินหอยแมลงภู่นำกัน หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ โตๆ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ไป เฮาไปตั้งกล้องกินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มา มื้อนี้มากินบักหอยแมลงภู่นำกันพี่น้อง หอยแมลงภู่แซ่บๆ อร่อยอร่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน อร่อย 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 หาแนวใส่เปลือกก่อนพี่น้อง ใส่เปลือก เป็นห่อพี่น้อง ห่อ เขาเอิ้นแผ่นอีหยังเนี่ยพี่น้อง เอาใส่น้ำ แล้วก็ห่อแซ่บ
แผ่นปาเปียะ
แผ่นปาเปียะ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ หอยแมลงภู่สดๆ แซ่บ ผักมาเป็นสวนพี่น้อง ซื้อเบิดทุกอย่าง <laughs> บ่มีสวนแล้ว เอาหน้าหนาวแล้ว ไม่ต้องห่อก็ได้นะ ถ้าไม่อยากกินห่อ
เอาชิม
แซ่บพี่น้อง หอยสดๆ แซ่บๆ หอยสดๆ หอยสดๆ ใส่สลัด กินห่อกินเมี่ยงพี่น้อง เมี่ยงหอยแครง กินคำใหญ่ๆ ตาสวดให้พี่น้องเบิ่งจักคำเบิ่งก่อนนะ คำใหญ่ๆ ตาสวด หอยอ้วน หอยอ้วนดีพี่น้อง หอยอ้วนๆ
โอ้โห
โอ้โห ผู้ลางคนเข้าปากบ่ล้มแล้วพี่น้อง เข้าปากบ่ล้มแล้ว ฮ้อนเลยใช่ไหม
อือหือ
เห็นบ่พี่น้อง คำใหญ่ตาสวด กินคำใหญ่ตาสวดเลยพี่น้อง มีหมู่กินอยู่พี่น้อง ก็มีหมู่กินก็ส่ำกินผู้เดียว อร่อย อร่อยนัว เอ้า ของแม่หรือของเองเนี่ย
ของแม่
เดี๋ยวบอกตื่นได้ยังไง เดี๋ยวจะให้กินให้พี่น้องเบิ่งอีกคำใหญ่ตาสวดเนาะพี่น้องเนาะ คืออยากบักหอยพี่น้อง เลิกงานมาก็รีบไปตลาด แวะซื้อบักหอย หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ ลวกหอยแมลงภู่ เฮ็ดเมี่ยงกินแซ่บๆพี่น้อง คำใหญ่ตาสวดเนาะพี่น้องเนาะ สวดบ่สวดยำก็บ่ได้พี่น้อง ว่าหั่นนี่ใหญ่หลาย ตาเกือบดอนออกทางนอกเนาะกบเนาะ มันคำใหญ่โพด
อือฮึ
ยังแซ่บพี่น้อง กินคำใหญ่ๆ หมากแดดิดสดๆพี่น้อง แวะตลาดมามื้อนี้
ก็กรุบกรุบ
บ่กล้าดอกพี่น้อง เอาบ่
แต่ร้องไห้มันก็ปกติ
บ่ให้เธอตายพร้อม ปกติใส่เส้นขนมจีนพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ต้ม ใส่แผ่นก็ได้
ก็อันนี้ยิ่งอร่อย
อร่อยกว่าขนมจีนอีกเนาะ
อือฮึ อร่อยเหมือนกับวาเนสซ่าว่านี่
หืม
อร่อยเหมือนกับวาเนสซ่าชม
หอยมันนัวเนาะ
อือฮึ
เห็นบ่พี่น้อง ยำตาสวดเลย มันเป็นแผ่นปะเปี๊ยะ มันเป็นแผ่นปะเปี๊ยะสด เขาเฮ็ดมาแห้งๆพี่น้อง เขาก็มาแช่น้ำ จุ่มน้ำ จุ่มลงก็เอาขึ้นเลย เอามาวางในจานมาที่นี่ เฮาห่อพอดีเลยพี่น้อง แซ่บเลยเนาะกบเนาะ
อือฮึ สุดยอด
นี่โยมมันกินเป็นไหมเนี่ย มันเคยกินไหมหอย มันไม่กิน
ไม่กิน
ดีแล้วล่ะ มันจะไม่ได้แย่งเรากิน มันไม่รู้จักของอร่อยแล้วพี่น้องเนาะ
กับวาเนสซ่านี่รู้จักของอร่อย
เออ เนี่ยจ้ะเพิ่งจะมากินเป็น แต่ก่อนก็กินบ่เป็นคือกันวาเนสซ่า มื้อนี้เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง เข้างานเที่ยง เลยอด เลยอดกินเลย ใส่หลายๆหน่วยพี่น้อง ยำตาสวดให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำจิ้มใส่บ่หลายพี่น้อง เผ็ด โอ้ย มันสิเข้าปากลมบ่นี่กู มันคือคำใหญ่โพดโพดแต่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง คำใหญ่ เข้าปากลมบ่บุบาดนี่ <laughs> ตาเกือบสวดพี่น้อง คำใหญ่โพด เลิศเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ตอนนี้เนี่ย ถ้ากลับมาบ้านนะเห็นหอย ซื้อหอยมาให้แม่ ทำหอยกิน
ติดใจแล้วใช่ไหม เป็นคนติดใจแล้วพี่น้อง ติดใจหอยเราแล้ว ติดใจหอยเราแล้ว เยี่ยมพี่น้อง เยี่ยม แซ่บ กินกับสะระแหน่ก็หอมไปอีกแบบ แซ่บหลายพี่น้อง น้ำหูน้ำตาไหลเลย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เผ็ดดีจริงๆ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งซ้ำนี่ละ พออ้างหน้าให้พี่น้องอยากกินนำ เดี๋ยวสิมาจัดการให้มันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไพวัลย์นำเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย